ฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ ก็จะเป็นฮอร์โมนที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองในเวลาที่เรานอนหลับ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยสร้าง growth hormone และเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น การสร้างเมลาโทนินก็ลดลง แต่เนื่องจากเมลาโทนินเป็นสารที่มีความปลอดภัยและเราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง จึงมีการมองหาและคิดค้นวิตามินเสริม หรือเมลาโทนินเสริม ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเม็ด อยู่ในรูปแบบของแผ่นแปะ ช่วยในเรื่องการบรรเทาอาการอักเสบด้วยค่ะ เมลาโทนินที่มีอยู่ในท้องตลาดที่เห็นอยู่ในรูปแบบของเม็ด ส่วนใหญ่เรามักจะรับประทานเข้าไป แต่ปัญหาคือเราจะมีปัญหาในเรื่อง การดูดซึมในทางเดินอาหาร หรือการทำลายที่อยู่ในตับในปริมาณที่มากเกินไป ดังนั้น ผลของการออกฤทธิ์ของเมลาโทนินจะไม่แน่นอนในแต่ละวัน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้คิดค้นเจลเมลาโทนิน ซึ่งได้ทำการทดลองในมนุษย์ในกลุ่ม 2 ตัวอย่าง ซึ่งกลุ่มแรกก็คือผู้ป่วยมะเร็งที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เรานำเจลมาทาภายในช่องปากของผู้ป่วย และผลที่ได้รับก็คือผู้ป่วยได้รับการบรรเทาการรักษาแผลในช่องปาก และได้รับการพักผ่อนที่มากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อภูมิคุ้มกันที่มากขึ้น และในกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มของเด็ก ที่เรามุ่งเน้นมาทดแทนในการใช้ในเรื่องของการวางยาสลบ การใช้เจลเมลาโทนินในกลุ่มของเด็ก ยกตัวอย่างเช่น การทาเจลเมลาโทนินเพื่อให้เด็กนอนหลับ ระหว่างการทำ MRI หรือระหว่างการทำหัตถการอื่น เป็นการช่วยให้เราลดการใช้การวางยาสลบ ลดการใช้สารเคมี และปลอดภัยในเด็กมากขึ้นค่ะ เนื่องจากเมลาโทนินที่เราได้ผ่านการทดสอบในมนุษย์แล้ว สามารถออกฤทธิ์ได้เพียง 4 ชั่วโมง ดังนั้น คณะผู้วิจัยจึงได้คิดค้นและพัฒนาเมลาโทนินเพิ่มมาอีก 2 ชนิด ซึ่งเรียกว่าซัคซินิลเมลาโทนินและเอนกลูตาโรอิลเมลาโทนิน เมลาโทนินชนิดแรกซัคซินิลเมลาโทนินสามารถออกฤทธิ์ได้ถึง 24 ชั่วโมง แต่นอกเหนือจากนั้น ในโมเลกุลนั้นสามารถผลิตโปรตีนที่เรียกว่าอะมิโนโปรตีน ซึ่งสามารถช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ หากผู้บริโภคท่านใด แพ้โปรตีน เราสามารถเลือกได้อีกหนึ่งตัวเลือกที่เรียกว่าเอนกลูตาโรอิลเมลาโทนิน ไม่มีโปรตีนอยู่ในนั้น แต่สามารถออกฤทธิ์ได้ยาวนานกว่าซัคซินิลเมลาโทนินอย่างแน่นอนค่ะ เมลาโทนิน 2 ประเภทนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนทดลองในห้องแลบ หากมีผู้ประกอบการท่านใดสนใจพัฒนานวัตกรรมนี้ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีความยินดีที่จะร่วมสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสู่มือผู้บริโภคไปด้วยกันค่ะ บริการสำหรับผู้ที่ขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ผลงานทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยินดีให้บริการการยื่นคำขอคุ้มครองสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์ การให้คำปรึกษาทางธุรกิจ โดยหน่วยบ่มเพาะธุรกิจอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น การช่วยประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆ หรือการออกบูธเป็นต้น การให้คำปรึกษาและบริการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ขอเรียนเชิญผู้ประกอบการที่สนใจ ติดต่อศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตามรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ